ฝนตก
เหมือนเดิมครับเซียนเปอร์
ออกยามฝนแล้ว
ออกจากฝนแล้วอีพ่อก็
แม่จำมาอยากเฮ็ดงาน
กลับมาจากทำงานแล้วครับ เหมือนเดิมครับหากินเหมือนเดิมครับเหมือนมืดครับ
อืม
อืม
เหยียบถึงเรื่องเลย
เกิดขึ้นเทิงเลยสวบที่หนึ่ง โบยูครับตัวนี้โบยูครับ
โอ้ยังยังไม่เก่าอยู่
โอ้โห เอาลงไปหามาลงไปโหมสวบครับ ปลาในสวบเลยนะครับ แบบจังเลยครับ
อืม
อือหือ เกือบตาย เขียดเกือบตาย
เกือบเกือบตายครับ เดี๋ยวมา
จริงๆกันได้เงื้อห่วงนี่แบบจำเลยครับ
เอาไปครับ
ฝน
ไปครับ
ฝนกระตกครับฝนกระตก
ไปครับครับ
นะครับ เซเปอร์มาใส่เบ็ดครับ ฝนตกครับ
อ๋อยิ้ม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 
ฝนตกแห้งครับฝนตกแห้ง เสียงกบโดดเนี่ยพ่อวะ เห็นไหม ไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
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 เซียนเปอร์
ปลาดุกครับปลาดุก
เซียนเปอร์ว่าโดนแล้ววะสัน ฮะ
น้ำ
โอ้โหดูยักษ์ครับ
ดุกครับดุกครับโอ้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหใหญ่ใหญ่
โหหมานแล้วครับหมานแล้ว
มาเลยครับมาเลยครับโอ้โห
อุ้ยเหี้ยเขียดครับ
สุดยอดอีหลีเงียเขียดครับตัวนี้โอ้ฝนมันกำลังมาที่ฟอง โอ้ฝนแห้งละไปหามา ไปถอยถอย